อ้าว รถเข้าใหม่เหรอเนี่ย ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปถามเปรมหน่อย เปรมรถเข้าใหม่เหรอ
โอ้โห เอาเลยเหรอ
เอาเลย อันนี้กำลังจะไปล้างเหรอ
เพิ่งไปซื้อรถมาเลยเนี่ย จากบ้านลูกค้าเนี่ย มีเล่มพร้อมกุญแจครบ2ดอกเลย
รีวิวให้ดูก่อนได้ไหมรถเข้าใหม่
อ๋อ ก่อนล้างใช่ไหม
ก่อนล้างก่อนล้าง
อ่ะให้ด
ขอดูหน่อย
ูก่อนล้างดีกว่า อ่ะ ให้มาดูอะไรก่อนดี <laughs> ไม่ถูกเลยทำตัวไม่ถูกเลย อ่ะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนก็ได้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโล เห็นไหมนะครับ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ 80,000 กิโล คันนี้จะเป็นปี 2021 นะ เป็นโฉมใหม่แล้ว นี่ book service ให้ดูเลยนะครับ การันตี นี่ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย นี่ล่าสุดนะครับ เช็คระยะมาเนี่ยตอนปลายปีนี้เองนะครับ ประมาณ 70,000 กว่าโล ตอนนี้นะครับ 80,000 โลแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เล่มทะเบียนมีพร้อมนะ คันนี้ก็สวยๆนะครับ ปี 2021 นะครับ นี่ 21 แท้ๆนะครับ เป็นโฉมใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ กุญแจนะครับ มีครบ 2 ดอก นี่แบบนี้เลยนะครับ กุญแจนะครับ เป็นโฉมใหม่แบบนี้แล้วนะครับ ให้ดูอะไรก่อนดีออปชั่นนะครับ นี่ ได้โอ้โหต้องบอกขออภัยนะรถเพิ่งเปื้อนเลย อันนี้เพิ่งจอดเลยนะได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเป็นเบาะ ลวดลายใหม่แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอกลางนะครับ โอ้โห ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย รู้สึกว่าน่าจะประมาณ 12 นิ้วนะ ในส่วนของหน้าจอนะครับ คันนี้นะครับ ได้แอร์ออโต้ wireless charge และเกียร์ไฟฟ้า 8 speed นะครับ เป็นเกียร์หมุนไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า อันนี้มันจะเป็นรุ่นท็อปสุด มันจะเขาเรียกว่า ระบบเกียร์มันจะแตกต่างจากรุ่น EX หรือรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ กล้องนะครับ รอบคันสวยๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอใหญ่ เกียร์หมุนไฟฟ้าแบบปุ่มกดนะครับ และนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ มีในส่วนของนี่เรดาร์ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับ ควบคุมพวงมาลัยมีมาให้แล้วนะครับ ประตูไฟฟ้านะครับถึง 3 บานเลยนะครับซ้ายขวาและด้านหลังนั่นเองนะครับ นี่โอ้โห มีจอหลังเบาะให้ด้วยนะครับถึง 2 จอนะครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับเพราะคันนี้เป็นตัว SXL ก็คือท็อปสุดนั่นเองนะครับ ป้ายแดงนี้ 2 ล้านกว่าเลยนะ ประมาณ2ล้าน5นะครับนี่ให้ดูได้สีขาวมุกด้วยนะ นี่เป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะ เนี่ยแล้วเบาะแถวสุดท้ายเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ใครจะพับซ่อนตรงนี้นะครับ มีครบ 11 ที่นั่ง ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เอาไว้นะพับลงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ แต่ให้ดูก่อนนี่โครงสร้างนะครับ ไม่มีขันนะ ไม่มีถอดนะครับ ฝาเดิมกาวเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ sealer กาวต่างๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ โอ้สวยงามมากนะครับล้อแม็กนะครับ เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ เนี่ยโหคิ้วอะไรต่างๆ สวยนะ ใครหาอยู่นะครับโฉมนี้นะครับ วันนี้เราจัดมาให้แล้วนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับติดตั้ง ISOFIX ได้นะ คาร์ซีทได้นะ มีจอหลังเบาะนี่ ใช้งานได้นะครับ ทุกชิ้นส่วนนะอันนี้เราตอนไปซื้อผมก็เช็คมาหมดนะครับ ทุกอย่างแล้วนะครับให้ลูกค้านะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับลำโพงนี่ถ้าตัว SXL Top สุดเนี่ยได้ลำโพงแบบ Bose มาด้วยนะครับ รอบคันเสียงนุ่มเสียงเพราะแต่นี่ใช้รถยังไง เห็นไหมขาวๆเนี่ย อันนี้คือเป็นกันรอยที่เขาติดมาจากโรงงานป้ายแดงอ่ะไม่แกะออกเลยอ่ะโอ้โหอันเนี้ยเจ้าของเดิมนะครับดูแลรถดีมากนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วรถอยู่ใน warranty ศูนย์นะคันนี้5 ปีหรือ 150,000 กิโล blind spot ก็มีมาให้ จุดเตือนจุดอับสายตามีมาให้แล้วด้วยนะครับภายในเครื่องยนต์ โหให้ดูเครื่องแห้งๆก่อนที่เราจะเอาไปล้างทำสปาเนาะให้ดูก่อนเนี่ยเครื่องใสๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยหัวน็อตเห็นไหมไม่มีขาดไม่มีถอดเลยนี่ฝาเดิมกาวเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ เนี่ยแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับรถสวยเดิมนะครับดูไม่ยากนะครับดูง่ายนะครับนี่เนี่ยไม่มีขาดไม่มีถอดนะครับฝาเดิมๆโรงงานนี่มีกล้องรอบคันนะครับเป็นดีไซน์ใหม่แล้วเนาะคันนี้ เผื่อใครนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะว่าเอ้ยเกียร์โฉมใหม่มาหรือยังวันนี้ได้เข้ามาแล้วนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับโอ้โหไม่ยอมให้ล้างเลยนะครับเอามาชมให้ก่อนเลยอ่ะคันนี้จะเป็นเกียร์แกน Carnival นะครับโอ้ไม่ใช่แกนแล้วสิตัวนี้เป็นโฉมใหม่เขาเรียกว่า Kia Carnival นะครับ 2.2 SXL นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดคันนี้มาในปี 2021 ไมล์ 80,000 โลนะครับและคันนี้นะครับโอ้ได้ออปชั่นรุ่นท็อปเนี่ยโอ้ราคา น่าจะประหยัดไปเป็นล้านแล้วนะคันนี้นะครับแต่ราคาอันนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวขอนะครับ <laughs> ไปนะครับทบทวนราคาก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวรอพี่การแจ้งราคาก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ทราบราคาเลยนะครับเพิ่งได้มานะครับหรือถ้าใครนะครับอยากทราบราคาก็สามารถทักข้อความมาได้นะครับเพราะอันนี้นะครับรถเพิ่งมาจริงๆนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวขอล้างทำความสะอาดนะครับขัดเคลือบสีให้สวยเงาปิ๊งก่อนนะครับใครสนใจนะครับต้องรีบต้องไวมีเพียงคันเดียวนะครับเพิ่งได้มาไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับสนใจก็ทักมาได้เลย